สำหรับนักท่องเที่ยวนะต้องระวังบางทีไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาต้องระวังกลายเป็นผู้ประสบภัยกันด้วยค่ะ อย่างเหตุการณ์นี้นะคะ นักท่องเที่ยวไปเจอเข้ากับช้างป่าที่มันตกมันนะคะแล้วก็มันพุ่งชนนะคะทำให้นักท่องเที่ยวนี่คือถึงขั้นเสียชีวิตเลยค่ะเขาไปกางเต็นท์กันที่นครราชสีมา และพบว่าช้างตัวนี้นะคะ เคยมีประวัติทำร้ายคนเสียชีวิตมาแล้วด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ต้องเร่งผลักดันช้างป่าพลายอ้อยหวานให้กลับเข้าพื้นที่ป่าค่ะ หลังจากช้างตัวนี้มันตกมันแล้วก็ทำร้ายนักท่องเที่ยวชายอายุ 65 ปี เสียชีวิตเลยนะคะ ขณะที่กำลังเดินออกกำลังกายกับภรรยาบริเวณลานกางเต็นท์หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่ตำบลวังหมีที่นครราชสีมาช่วง 6 โมงเช้าของเมื่อวานฟ้ายังไม่สางเลยอะค่ะ ซึ่งนางน้ำล้นอายุ 62 ปี เป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะเล่าว่าช่วงเช้ามืดเวลาสักตี 5ได้ยินเสียงช้างร้องดังขึ้น2 ครั้งค่ะ ก่อนจะได้ยินเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ดังระงมทั่วลานกลางเต็นท์เลยค่ะ ก่อนมาทราบทีหลังว่ามีคนถูกช้างทำร้ายจนเสียชีวิต ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยทราบว่าเดินทางมาจากลพบุรีมาเที่ยวกับครอบครัวค่ะ และตนกับผู้เสียชีวิตเพิ่งได้คุยกันก่อนวันเกิดเหตุนี่เองก็ไม่คิดว่ามาถึงวันนี้จะถูกช้างเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตอย่างสลดแบบนี้ค่ะ
ก็ได้ยินเสียงแป้นแป้นยาวๆ
ครับ
แต่ในขณะที่แป้นยาวๆเราได้ยินเสียงหมาเห่า
ครับ
เหมือนหมาเห่ากันโชคในการเดินไม่ใช่การเดินละเป็นเหมือนวิ่งวิ่งปนเดินของช้างในความรู้สึกว่าเราต้องมีแบบนี้เราก็ทุกคนก็เตรียมตัวปกป้องตัวเองแต่เราก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเสียงที่ได้ยินตามมาเบาๆเบามากช่วยด้วยช่วยด้วยแค่นั้นล่ะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เช้าตอนมาถึงได้รู้ว่าทุกอย่างไม่ได้ช่วยด้วยธรรมดาเป็นเสียงสูญเสียของคนคนหนึ่งที่ไปออกกำลังกายสองผัวเมีย
ครับ
เห็นเขาบอกว่าภรรยาเขางงมากงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันเร็วจนเพื่อนในแคมป์เลยบอกว่าเสียใจด้วยนะคะ
ต่อมาเมื่อเวลา 10 โมงค่ะญาติของผู้เสียชีวิตก็ได้ยื่นเอกสารติดต่อขอรับศพของผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียวค่ะเพื่อนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดลพบุรีบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าโดยเฉพาะภรรยานี่คือทำใจไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ขณะที่สามีถูกช้างทำร้ายเนี่ยเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ จากนั้นค่ะทางญาติผู้เสียชีวิตก็เดินทางมายังหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พร้อมกับนิมนต์พระ <coughs> ขออภัยค่ะนิมนต์พระหนึ่งรูปมาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตกลับภูมิลำเนาพร้อมกับทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตตรงบริเวณจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาออกคำสั่งเร่งด่วน ประกาศปิดพื้นที่บริเวณลานกางเต็นท์ชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ รวมทั้งให้มีการเสริมกำลังลาดตระเวน เพิ่มกำลังการสนับสนุน ชุดผลักดันสัตว์ป่าและชุดลาดตระเวนหมู่บ้าน ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกนะคะ ส่วนการช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่อุทยานออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการทำศพนะคะ รวมถึงมาตรการเงินช่วยเหลือเยียวยาจากการถูกช้างทำร้ายเสียชีวิตไม่เกิน 500,000 บาท และนี่ก็คือโฉมหน้าของช้างป่าพลายอ้อยหวานแบบเต็มๆนะ ตัวมันใหญ่มากเลยค่ะ
อืม ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ